ทุกคนครับวันนี้พี่ Mhee Solarcell จะมาเล่าข้อดีนะครับแล้วก็ข้อด้อยของแบตเตอรี่ที่ใช้ในวงการโซลาร์เซลล์ครับมาเล่าให้ฟังเรื่องข้อดีก่อนนะครับทุกคนด้านหลังพี่หมีตัวนี้คือแบตเตอรี่ลิเธียมของหัวเว่ยนะครับตรงนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ นะครับ ข้อดีก่อนนะครับทุกคนครับในตอนกลางวันนะครับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแสงแดดเป็นพลังงานไฟฟ้าแต่ว่าเป็นไฟฟ้ากระแสตรงใช่ไหมนะครับก็มาผ่านอินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยนะครับแล้วแปลงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เพื่อให้เราสามารถใช้ลดค่าไฟภายในบ้านภายในออฟฟิศได้ทั้งหลังในตอนกลางวัน นะครับทีนี้ตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีแสงแดดใช่ไหมครับดังนั้นนะครับเราก็เลยมีแบตเตอรี่นะครับสำรองไฟเอาไว้ใช้ลดค่าไฟในตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับนี่คือข้อดีนะนะครับแล้วข้อดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเหมาะกับใครบ้างนะครับเหมาะกับหนึ่งนะสำหรับบริษัทที่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมีไฟนะครับใช้ตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืนมีความแบบมั่นคงทางพลังงานนะครับยกตัวอย่างเช่นเรามีเซิร์ฟเวอร์ที่สำคัญนะครับเราเป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะครับเรามีทีมงานกราฟิกนะครับเรามีทีมงานทำเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆแล้วเราต้องมีไฟเลี้ยงเซิร์ฟเวอร์ทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงไฟดับเราต้องมีไฟด้วยนะครับเราต้องมีแบตเตอรี่สำรองอันนี้นะครับคือข้อดีนะใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับหรือนะครับท่านมีผู้ป่วยติดเตียงนะครับจำเป็นต้องใช้ไฟตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไฟดับขึ้นมานะครับ ก็มีแบตเตอรี่สำรองนะครับเพียงแต่ว่านะครับตัวหัวเว่ยเนี่ยมันต้องมีระบบ backup เพิ่มอีกอันนึงนะนะครับถึงจะสามารถสำรองเอาไว้ใช้ตอนไฟดับได้นะครับแต่นี่คือข้อดีของการมีระบบแบตเตอรี่นะครับแต่นี้ข้อด้อยข้อด้อยนะครับพี่หมีเล่าให้ฟังก่อนนะข้อด้อยมีเรื่องเดียวคือราคาแบตเตอรี่ณปัจจุบันนี้ยังสูงอยู่ นะครับถ้าเราจะมองเรื่องจุดคืนทุนเรื่องการลดค่าไฟเรื่องต่างๆต้องบอกได้เลยว่าจุดคืนทุนยาวมากไกลมากนะครับเพราะแบตเตอรี่ราคาสูงอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันราคาสูงยังไงบางทีหลายๆคนอยากได้แบตเตอรี่พี่หมีเองก็อยากได้นะครับแต่บางคนพอฟังราคาแล้วเนี่ยจะได้เข้าใจว่ามันเป็นจุดด้อยนะอ่ะดูนะครับตัวนี้นะทุกคนตัวนี้นี่คือแบตเตอรี่ลิเธียมของหัวเว่ยนะครับสวยมากนะครับแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับอ่ะหนึ่งหนึ่งซ็อกเก็ตเนี่ยนะครับหนึ่งชั้นเนี่ยห้ากิโลวัตต์หนึ่งกิโลวัตต์นะครับราคาประมาณ สองหมื่นสี่พัน ดังนั้นห้ากิโลวัตต์ตัวซ็อกเก็ตด้านล่างเนี่ยนะคือแสนสองนะ ซ็อกเก็ตที่สองครับห้าอันที่สองก็บวกอีกห้าก็เป็นสิบ สองแสนสี่ละ นะครับบวกเข้าไปอีกห้าเป็นสิบห้ากิโลวัตต์นะครับ สามแสนหกหมื่น นะครับข้างบนเป็น บี เอ็ม เอส เป็น control นะครับของตัวแบตเตอรี่นะครับอีกประมาณ สี่หมื่น เป็นเสร็จจบเซตเนี้ยเซตเดียว สี่แสน เห็นไหมจุดคืนทุนนี่โอ้โหไกลมากนะครับแต่อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับถ้าหากว่าท่านนะครับเป็นบริษัทสตาร์ทอัพท่านต้องมีไฟนะครับเลี้ยงเซิร์ฟเวอร์ตลอดเวลานะครับมีความมั่นคงด้านพลังงานไฟดับไม่เป็นไรครับเพราะว่ามีสำรองไฟไว้ให้จากแบตเตอรี่นะครับหรือมีผู้ป่วยติดเตียงนะครับตรงนี้ใช้ได้นะครับอ่ะและนี่ก็คือข้อดีข้อด้อยนะครับของระบบแบตเตอรี่นะครับส่วนตัวพี่หมีถามว่าสวยไหมโอ้โหสวยมากนะครับเห็นไหมทุกคนนี่ดูแบตเตอรี่สวยมากเลยนะครับแต่ราคายังสูงมากนะครับเหมาะสำหรับคนบางคนนะครับก็นะครับ สำหรับคนที่สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องรายการของ Mhee Solarcell ได้เลยนะครับพี่หมีลงคลิปแบบนี้ทุกวันนะครับและใครมีคำถามสนใจเรื่องโซลาร์เซลล์อยากทราบราคาติดตั้งอยากทราบจุดคุ้มทุนนะครับอยากทราบรายละเอียดข้อมูลต่างๆพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวทีมงานพี่หมีจะมาช่วยกันตอบคำถามทุกคำถามเลยสำหรับในคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ